วันนี้ชวนทุกคนมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของการเอาชนะโรคด้วยการใช้ยาเคมีหรือว่าใช้สารเคมีเนาะ ซึ่งจะได้ความรู้หลายๆแง่มุมมากเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเนทเนี่ยเป็นคนที่ เหมือนเป็นเขาเรียกว่านักวิทยาศาสตร์อะนะ แล้วเราก็จะสงสัยซึ่งมี case study คือคุณไพลินเนี่ยที่เนทได้โพสต์ไปนะ ที่คุณไพลินเป็นมะเร็งตับลามปอด เป็นโรคหัวใจ เป็นโรคไวรัสตับเขาเรียกต้องกินยาต้านไวรัสนะคะคุณไพลินนะ แล้วก็เป็นมะเร็งที่ตับ เป็นมะเร็งที่ปอด แล้วก็เป็นมะเร็งที่ แล้วก็เป็นมดลูกโต แต่ประเด็นคือคุณไพลินเนี่ยกินยา กินยาหัวใจ ยาความดัน ยา แล้วก็ให้คีโมก่อนหน้านี้นะ ก่อนที่จะมาเจอเนะนะ เดี๋ยวเนะจะเล่าให้ฟังว่ามันจะได้ จะได้เข้าใจว่า เอ๊ะ เวลาเราใช้ยาเคมีนานๆไปอ่ะ เนะจะเล่าให้ละเอียดเกี่ยวกับคุณไพลินและเป็นวิทยาทานกับคนอื่นด้วยเนาะ จะได้มีแง่มุมในการที่วิเคราะห์ตัวเอง แล้วก็อาจจะไปวิเคราะห์ให้กับคนอื่น สมมติว่าตอนนี้เรากำลัง consult ดูแลผู้ป่วยอยู่อย่างนี้นะคะ ซึ่งในส่วนของเนทเนี่ยเนทใช้วิธี ธรรมชาติบำบัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพื่อนๆ ไม่ ไม่มียาเคมีเข้ามาเกี่ยวข้องเลยเนาะ ทีนี้จะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของเคสคุณไพลินนะ ได้ยินเสียงดังกันไหมเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตดู อ่า โอเค อืม ตอนนี้น่าจะยังเช้าๆอยู่เนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อ่า โอเค โอเคนะคะ คือ อ่า เนี่ยจะเล่าถึงเคสที่ เกี่ยวกับการรักษาโรคของคุณไพลินนะเนาะ เขาเป็น เขาเป็นมะเร็งแล้วเขาไปทำคีโมครั้งแรก พอเขาทำคีโมครั้งแรกเนี่ย มันเกิดการแพ้คีโมค่ะ ซึ่งเนี่ยจะเล่าให้ฟังว่าทำไมมนุษย์บางคนไม่แพ้คีโมเนาะ บางคนก็ไม่แพ้นะ บางคนเนี่ย ฉายแสงคีโมบำบัดแล้วร่างกายดีขึ้นก็มีเยอะแยะมากเลยค่ะ ไม่ใช่ว่าแบบทุกคนจะแพ้ทั้งหมดเนาะ มันเหมือนแบบเดียวกับคนที่แพ้อาหารนะคะ บางคนเนี่ย เขาอยู่บนโลกนี้ได้โดยที่เขาไม่ได้แพ้อาหาร เขากินอาหารได้ปกติ แต่บางคนก็จะแพ้ไปหมดเลย บางคนไม่ได้แพ้แต่อาหารการกินนะ แพ้ข้าวของเครื่องใช้ อย่างน้ำยาล้างจาน อย่างนี้น้ำยาล้างจาน น้ำยาสระผม บางคนเนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์อะไรพวกนี้ไม่ได้เลย อันนี้คือแพ้มาตั้งแต่ภพชาติที่แล้วเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้เนี่ยไม่ได้พูดเรื่องตลกนะ เนี่ยกำลังจะบอกว่าถ้าเราไม่สามารถแก้ไขได้ในชาตินี้เนาะ มันก็จะเป็นกรรมพันธุ์ของเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ มันเหมือนการที่ไม่ได้แก้ที่ว่าไม่ไม่ได้เกิดมาหรือไม่ได้แก้จิตเนาะ ส่วนไอการแก้ร่างกายคือการแก้ระบบของ ดี เอ็น เอ ซึ่งเดี๋ยวนี้จะเล่าเรื่องคุณไพลินต่อ ทีนี้คุณไพลินเนี่ยเขาก็ ใช้วิธี ใช้วิธีแบบว่าไม่ไม่ทำคีโมแล้วเพราะว่าร่างกายรับไม่ไหวการทำคีโมเนี่ยในบางคนเนี่ยร่างกายจะเกิดกระบวนการเขาเรียกว่า ลุกขึ้นมาต่อสู้อะค่ะแล้วก็จะสร้างความแข็งแรงให้กับตัวเองก็มีนะบางคนเนี่ยร่างกายเขาจะเกิดกระบวนการในการเอาตัวรอดเนาะซึ่งบางคนเนี่ยที่มีระบบภูมิต้านทานอยู่เนี่ยเขาก็จะเอาตัวรอดของเขาแต่บางคนก็สู้ไม่ไหวอย่างในเคสคุณไพลินเนี่ยคุณไพลินเขาสู้ไม่ไหวนะคะเขาก็เลยเขาก็เลยมาใช้วิธีธรรมชาติบำบัด เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ การใช้วิธีธรรมชาติบำบัดเนี่ยนะคะของคุณไพลินเนี่ยก็เริ่มต้นตั้งแต่การกินนะการกินการหยุดอาหารพิษก่อนเรียนรู้ว่าอะไรคืออาหารของมะเร็งนะซึ่งอาหารของมะเร็งเนี่ย มันจะมันจะพิเศษกว่าอาหารที่คนไม่เป็นมะเร็งกินตรงที่ว่าในงานวิจัยเนาะเนื้อนมไข่ ที่เป็นของสัตว์นะคะแล้วก็ที่ผลิตภัณฑ์จากสัตว์เนื้อนมไข่เนาะ ทุกชนิดและน้ำตาลสารเคมีอาหารแปรรูปทุกๆอย่างเนี่ยมันจะเป็นอาหารที่ไปกระตุ้นเซลล์มะเร็งและแม้ว่ามันจะไม่กระตุ้นโดยตรงสำหรับคนทั่วไปที่กินกินนมนี้เนาะบางคนน่ะกินนมเนี่ยนมเนี่ยมันจะมีเคซีนเคซีนในนมวัวเนี่ยมันจะทำให้เราเกิดมีปัญหาเรื่องของระบบลำไส้ที่ย่อยย่อยเคซีนไม่ได้พอย่อยไม่ได้เนี่ยมันเกิดภาวะที่ กระบวนการของร่างกายคือจะต้องนำเอาระบบ จุลินทรีย์เข้ามาต่อสู้เวลาที่เกิดการแพ้สิ่งต่างๆเวลาที่เราแพ้นิดแพ้หน่อยข้างนอกหรือเวลาที่เราเกิดกระบวนการเป็นปัญหาการอักเสบเนี่ยร่างกายจะต้องจัดการตัวเองด้วยการนำหน่วยทหารออกมาสู้รบซึ่งหน่วยทหารเนี่ยก็จะต้องตายนะจากการที่จัดการกับร่างกายให้เราโดยเฉลี่ย ห้าพัน ล้านตัวต่อวันก็คือตัวจุลินทรีย์ที่ดีนี่แหละซึ่งจุลินทรีย์ที่ดีเนี่ยก็เป็นเสมือนทหารนะคะที่พวกนี้ถ้าเขามีจำนวนเยอะเขาก็จะทำให้กองบัญชาการหรือว่าระบบภูมิต้านทานน่ะแข็งแรงเพราะฉะนั้นเราจึงจะได้ยินเสมอนะว่าจะต้องเปลี่ยนอาหารมากินอาหารของจุลินทรีย์ก็อาหารพวกนี้พรีไบโอติกแบบนี้โปรไบโอติกเนี้ยที่เนพยายามทำให้ดูอันนี้คือการคือการเขาเรียกว่าทำให้ระบบภูมิต้านทานแข็งแรงโดยทางมันก็เหมือนทางอ้อมนะคะแต่มันก็จำเป็นต้องทำเพราะมันคือการกินในทุกๆวันทุกๆวัน เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ทำแบบนี้ทุกวันทุกวัน เราเราก็ไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่าสร้างบ้านสร้างที่อยู่ให้กับจุลินทรีย์ตัวดีได้ซึ่งหลายคนอาจจะบอกว่าคุณเนะบางคนเนี่ยก็ไม่เห็นจะกินพวกนี้เลยไม่ไม่ได้กินผักพืชเขาว่าชีวิตก็กินแต่เนื้อสัตว์มาตลอดชีวิตเนาะก็ไม่เห็นว่าเขาจะเจ็บจะป่วยไม่เห็นเขาจะเป็นอะไรเขาก็ยังอยู่ได้ คือจริงๆแล้วในร่างกายของเราเนี่ยนะคะมันจะมีเขาเรียกว่า ในตอนเด็กเนาะที่สมบูรณ์เนี่ยเด็กเขาจะมีเอนไซม์ เอส โอ ดี เขามีโปรตีนที่สามารถไปกระตุ้นตัวเอนไซม์ตัวนี้มาจัดการกับ เชื้อโรคมาจัดการอนุมูลอิสระ แล้วก็มีกลไกระบบอัตโนมัติของร่างกายที่ทำงานแบบเป็นระบบคำว่าเป็นระบบเนี่ยนะคะเพื่อนๆร่างกายที่เป็นระบบคือร่างกายจะมีระบบอัตโนมัติที่ไม่ต้องถูกแทรกแซงโดยการใช้ยาเคมีเนาะอันนี้คือระบบเดิมแท้ของร่างกาย ร่างกายคือธรรมชาติธรรมชาติหนึ่งนะคะการจะกลับคืนสู่ธรรมชาติโดยสภาพของร่างกายเนี่ยคือ มีระบบอัตโนมัติที่ทำงานได้เองหมายถึงว่าหัวใจไม่จำเป็นต้องกินยาหัวใจนะความดันไม่จำเป็นต้องกินยาความดันลักษณะแบบนี้อันนี้เขาเรียกกลับคืนสู่ธรรมชาติแต่ทีเนี้ยพอเราใช้ยานะคะเราใช้ยาเนี่ยยาเคมีเนี่ย มันจะทำให้ผิดธรรมชาติมันจะไปแทรกแซงการทำงานทุกอย่างของร่างกาย ตั้งแต่การกินยาความดันเบาหวานยาหัวใจยา เกี่ยวกับคอเลสเตอรอลหรือแม้แต่กระทั่งยากดภูมิในร่างกายเพื่อไม่ให้ภูมิเนี่ยออกมาทำงานในกรณีคนที่ปลูกถ่ายเปลี่ยนเขาเรียกว่าเอาอวัยวะของของสัตว์เข้ามาไว้บางคนเอาเอาเอาหัวใจหมูมาเนาะหรือว่าบางคนเนี่ยเปลี่ยนตับเอาตับที่มันไม่ใช่ของแท้มาเอาตับเทียมมาอย่างเงี้ยจะต้องมีการกินยาเพื่อกดภูมิเอาไว้นะคะ การกินยาเพื่อกดภูมิเนี่ยมันก็ส่งผลให้ระบบทั้งหมดของร่างกายไม่สามารถกลับมาสู่ปกติได้เนาะมันจะค่อยๆถูกทำลายไปทีละระบบทีละระบบซึ่งร่างกายเขาก็จะ พยายามที่จะช่วยเหลือตัวเองนะด้วยการเอาตัวรอดเอาตัวรอดด้วยการบางครั้งอ่ะเขาจะยอมสูญเสียอวัยวะบางส่วนไปเหมือนเหมือนมะเร็งอย่างเงี้ยร่างกายเขาเอาตัวรอดด้วยการเอาเนื้อเยื่อมาปกป้องมาปกป้องเซลล์ตัวเองไว้เนาะแต่พอวันหนึ่งที่มันไม่ไหวจริงๆเขาก็จะทำตัวเองให้อยู่รอดด้วยการเป็นเซลล์มะเร็งเนาะแล้วก็เพื่อที่จะ เขาเรียกว่า อยู่รอดในสถานการณ์ที่มันเป็นสารพิษสารเคมีแบบเนี้ยมันก็คือมะเร็งเนาะอย่างคือเนกำลังจะพูดให้ฟังว่าบางคนเนี่ยเข้าใจว่าการใช้สารเคมีเนี่ยมันจะสามารถทำให้เราอยู่รอดได้แน่นอนมันทำให้เราอยู่อยู่รอดได้แต่มันไม่ตลอดกาลนะคะมันไม่ใช่ยั่งยืนนะเนาะมันอยู่รอดได้แค่บางช่วงบางจังหวะแต่ถ้าเรายังทำต่อเนื่องเนี่ยร่างกายจะปรับตัวเองนะคะเพื่อให้อยู่รอดและอยู่รอดแบบเป็นเซลล์มะเร็งอะค่ะเราก็จะไม่มีร่างกายที่เป็นปกติเนาะร่างกายจะเต็มไปด้วยเซลล์มะเร็งอันนั้นคือภาวะที่เกิดจากพิษที่มากเกินไปนะคะเช่นเดียวกับคนที่เป็นอาหารแพ้อาหารภูมิแพ้อาหารเหมือนกัน ก็จำเป็นจะต้องหลีกเลี่ยงอาหารพิษนะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าไปสู้แบบสู้แบบไม่ถูกวิธีนะคะ แล้วร่างกายเนี่ยไม่สามารถที่จะกำจัดพิษได้ร่างกายก็จะเกิดกระบวนการปกป้องตัวเองด้วยการเขาเรียกว่ามันเหมือนเซลล์ เม็ดเลือดขาวกินตัวเองอะค่ะอย่างคนที่เป็นผมร่วงเยอะๆเนี่ยเกิดจากภูมิต้านทานระบบภูมิต้านทานเนี่ยมีน้อยมากเลยนะคะแล้ว เซลล์ก็เลยกินตัวเองหมายถึงว่าเม็ดเลือดขาวกินกันเองลักษณะแบบนี้เพราะว่าขาดสารอาหารซึ่งมีหลายคนเนี่ยงงว่าคุณเนะแล้วคำว่าสารอาหารเนี่ยมันมาจากไหนเนาะ คำว่าสารอาหารเนี่ยนะคะก็คืออาหารที่เรากินแต่ว่าอาหารที่เรากินเนี่ยมันจะมีหลายเขาเรียกว่าหลายแบบของร่างกายในแบบตอนที่ร่างกายปกติเนี่ยเราสามารถจะกินอาหารพวกนี้แล้วก็เคี้ยวอย่างละเอียดยิบเลยนะคะเพื่อนๆเคี้ยวอย่างละเอียดยิบเพื่อให้เกิดโมเลกุลขนาดเล็กเพื่อให้มันเป็นแบบ ร่างกายสามารถดูดซึมและย่อยได้ง่ายในคนที่มีร่างกายที่ปกติแบบนี้จะเป็นวิธีที่ดีมากเลยค่ะ แต่ทีนี้อย่างที่เนบอกนะว่าร่างกายของแต่ละคนเนี่ยมันผ่านการเจอยาเคมีมาที่แตกต่างกันมากเลยนะคะ บางคนเนี่ยเป็นเซลล์มะเร็งไปแล้วเนี่ยด้านข้างในอะค่ะเขาเรียกว่าในระดับ ดี เอ็น เอ เนี่ยมันมีปัญหาในระดับของยีนมันไม่ได้มีปัญหาเหมือนเวลาที่เราเกิดปัญหานะเราเป็นจากข้างในอะข้างนอกมันจะมองไม่เห็นเพราะบางคนเนี่ยเราเห็นภายนอกเขาผิวพรรณสดใสอย่างบางคนไปใช้วิตามินนะคะใช้วิตามินสมมติว่าเราไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องของวิตามินไม่รู้เรื่องการกินอาหารเสริมอาหารเสริมเนี่ยถ้ามันไม่ได้เป็นออร์แกนิกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มันจะมีผลกระทบตามมาภายหลังคือบางทีเรากินครั้งแรกเนี่ยโอเค อาหารบางอย่างจะทำให้ผิวพรรณเราเปล่งปลั่งสดใสเนาะแต่ถ้าในระยะยาวไปมันมีผลต่อในเรื่องของระบบภายในร่างกายแบบนี้ค่ะซึ่งสารเคมีเนี่ยเนกำลังบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่เข้าใจว่าอะไรคือเคมีอะไรคือธรรมชาติเราจะได้รับผลกระทบเสมอจากการใช้สารเคมีนะคะเหมือนกับคนที่พยายามกินผักทุกวันนะกินผักกินผลไม้ทุกวันแต่ ผักเนี่ยเต็มไปด้วยสารพิษสารเคมีเนาะมันก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันนะคะร่างกายเนี่ยจริงๆแล้วร่างกายไม่ได้ต้องการอะไรที่เป็นสิ่งแปลกปลอมนะคะยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นสิ่งที่อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ธรรมชาติอะอะไรที่แปลกปลอมก็ตามร่างกายก็จะพยายามปฏิเสธการปฏิเสธเนี่ยร่างกายจะส่งสัญญาณด้วยการแพ้ กินแล้วก็แพ้แล้วก็มีอาการ อ่าบางคนไม่ได้ไม่ได้แพ้แสดงอาการนะคะแต่บางคนเนี่ยก็จะเป็นเซลล์ เนื้องอกอยู่ข้างในจนถึงเป็นเป็นมะเร็งและบางคนก็จะสะท้อนออกมาเป็นความดันเป็นเบาหวานเป็นโรคต่างๆเนี่ยมันเกิดจากการสะท้อนความ ที่ที่ร่างกายไปเจอสิ่งที่มันไม่ใช่เป็นธรรมชาติอะเนาะสมมุติว่าถ้าเรากินอาหารแปรรูปเยอะๆแบบเนี้ยอาหารแปรรูปก็ไม่ใช่ธรรมชาตินะคะแล้วก็รวมถึงพวกอาหารในยุคปัจจุบันยุคใหม่ มันจะ รวมถึงข้าวของเครื่องใช้ด้วยนะคะทุกอย่างเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เป็นสารเคมีทั้งนั้นเราจะเห็นว่าในปัจจุบันเนี้ยทุกคนอ่ะอาจจะเกิดปัญหาที่แบบบางคนนะแบบแพ้ง่ายเนาะ กินอะไรก็จะแพ้หรือว่าแพ้อย่างที่เนะบอกนั่นแหละทีนี้อ่ามันจะมีแบบนี้นะคะที่เนะเล่าถึงคุณไพลินว่าแล้วทำไมคุณไพลินเขาถึงร่างกายดีขึ้นตามลำดับตามลำดับที่เขามาใช้ธรรมชาติบำบัดอ่าคุณไพลินเนี่ยเขาเปลี่ยนไม่ใช้เคมีนะคะแต่เขายังกินยา ยาหัวใจยาต้านไวรัสอักเสบตับอยู่เนาะแล้วก็ยาลดฮอร์โมน แล้วก็ทำร่วมกับการกินอาหารแบบที่เนบอกอาหารแบบครัวไร้ผงชูรสในหนังสือนะคะ รวมถึงเขาเนี่ยใช้วิธีแบบว่า ใช้สารสกัดช่วย ซึ่งสารสกัดที่เนะ ให้คุณไพลินทานสม่ำเสมอคือแรกๆคือยาหมอสมหมาย แล้วก็ไปเบต้ากลูแคนเนาะแล้วก็ไปฮอทอน ซึ่งตรงเนี้ยมันทำให้คุณไพลินเนี่ยค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น รวมถึงตัวคลอโรฟิลด้วย ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะคะเพื่อนๆ มันคือสารสกัดที่ไปไปช่วยร่างกายแบบว่า ทางลัดนะเนาะทางลัดเนื่องจากว่าเวลาที่เรากินผักให้ได้ใยอาหาร ยี่สิบห้า กรัมอย่างเงี้ย เราไม่สามารถจะกินผักเจ็ดจานได้ แต่คลอโรฟิลมันก็ช่วย รวมถึงสารอาหารจากเบต้ากลูแคน เพราะว่าคุณไพลินเนี่ยไม่ได้กินเนื้อสัตว์แล้ว ก็จะไม่ค่อยได้รับสารวิตามิน บี สิบหก ไม่ได้รับสารอาหารที่เป็นอาหารสำหรับที่จะไปสร้างเม็ดเลือด แล้วก็ไปทำให้เม็ดเลือดขาวแข็งแรง ตัวนี้ก็จึงเป็นตัวที่ทำให้มันเหมือนเป็นทางลัดนะคะ แล้วก็รวมถึงตัวนี้ด้วย เพราะคุณไพลินเขาเป็นระบบหลอดเลือดแล้วก็หัวใจเนาะ อ่ะ นั่นแหละ แล้ว เนเนดูแลเขานะ จนกระทั่ง เขาไปตรวจร่างกายนะ แต่ว่าค่าตับค่าเซลล์มะเร็งที่ตับมันไม่ มันไม่ มันไม่ลดลงแต่มันไม่เพิ่มขึ้น เนก็เลย consult กับเขานะว่า คือเนตั้งสมมติฐานว่ามันมาจากยาที่กินนะคะ ยาหัวใจแล้วก็ยาฮอร์โมนเนาะที่ไปทำให้ประจำเดือนไม่ไหล ก็เลยบอกคุณไพลินว่าให้หยุดยาไปเลยนะ ซึ่งเขาก็ค่อนข้างที่จะหวั่นวิตกอยู่เหมือนกันเนาะ แต่ด้วยความที่อันนี้เนบอกตรงนะ ทุกคนน่ะจะไม่สามารถที่จะหยุดกินยาเคมีได้ค่ะ อันนี้พูดตรงๆเลยนะ ถ้าทุกคนหยุดยาเคมีทุกคนจะเกิดอาการที่มันเขาเรียกว่าเหมือนพายุอะในร่างกายอะเพราะร่างกายเคยใช้ยามาเนาะ นอกจากว่าเรามีตัวช่วย ซึ่งเนี้ยใช้ตัวช่วยให้กับคุณไพลินคือตัวเบต้ากลูแคนและทั้งหมดที่พูดมา คุณไพลินเนี่ยสามารถที่จะลดยาฮอร์โมนที่กินมาเป็นสิบกว่าปีนะคะ แล้วประจำเดือนที่ไม่เคยออกเนี่ยที่เคยแบบ หมอเนี่ยกลัวว่าจะเป็นมะเร็งที่มดลูกเนาะก็เลยต้องให้กินยาฮอร์โมนเนี่ยกดเอาไว้ คุณไพลินเขาเลิกกินยาฮอร์โมนไปได้นะคะ แล้วประจำเดือนเขามาครั้งแรก ยี่สิบ วันค่ะทำร่วมกับการใช้สารทั้งหมดของเนะเนี่ยนะ ยี่สิบ วันจากนั้นตอนนี้ประจำเดือนเขามาน่าจะ สามสี่ เดือนผ่านไปแล้ว ตอนนี้ร่างกายปกติ แต่เนจะบอกแบบนี้นะคะ ร่างกายเขาเนี่ย อันนี้เนจะเล่าอย่างละเอียดยิบเลยนะ ร่างกายเขาเนี่ยปกติอยู่ได้แต่เขาผอมลงค่ะ ผอมลงเพราะอะไร เพราะว่าเขาไม่สามารถกินอาหารอย่างอื่นได้เลยเนาะ เนื่องจากว่าร่างกายเนี่ย มันยีนนะหรือว่า ดี เอ็น เอ เนี่ยมันยังไม่ได้แข็งแรงนะคะ แต่เราไปไปลดสารพิษสารอะไรลดยาลดอะไรต่างๆ มันก็ทำให้ร่างกายเนี่ยอยู่ได้ แต่อยู่ได้แบบว่าไม่สามารถที่จะรับอาหารอื่นๆได้ คนทั่วไปเนี่ยนะคะ คนทั่วไปที่เขาไม่ได้ป่วยเนี่ยทำไมเขากินอาหารบางอย่างที่ที่เหมือนจะมีพิษ แต่ทำไมเขากินแล้วเขาอยู่ได้ ก็เขามีระบบจัดการพิษค่ะ เขามีระบบจัดการพิษออกไป ร่างกายในร่างกายจะมีระบบอัตโนมัตินะคะ อันไหนเป็นพิษร่างกายจะเอาออก อันไหนเป็นประโยชน์ร่างกายจะดูดซึมเข้ามา แต่ว่าในคนที่ป่วยและบกพร่อง ระบบนี้ทำงานไม่ปกติค่ะ ไม่ปกติคือขับพิษก็ไม่ได้ ดูดซึมสารอาหารก็ไม่ได้ กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ของดีก็เอาเข้าเข้าเซลล์ไม่ได้ พิษก็เอาออกไปไม่ได้ มันก็ตกค้างอยู่ในร่างกาย อันนี้คือปัญหาที่หลายๆคนเนี่ยพยายามที่จะหลีกหนี เขาว่าหลีกหนีสารพิษเนาะด้วยการด้วยการไปจำกัดไม่กินอะไรเลย แล้วพอไม่กินอะไรเลย ก็จะไม่กินอะไรเลย กินไม่ได้เลยนะคะ ก็จะต้องอยู่แบบนั้น แล้วพออยู่แบบนั้น ถามว่าร่างกายเนี่ยจริงๆแล้วร่างกายต้องการอาหารที่หลากหลายนะคะ โดยธรรมชาติของจุลินทรีย์เนาะเขาต้องการอาหารหลากหลาย แต่ถ้าเราจำกัดการกินแบบนั้น โดยธรรมชาติมันจะค่อยๆเขาเรียกลดความสามารถลงนะ กระเพาะก็มีจำกัดอยู่แค่นั้น ระบบการทำงานของร่างกายก็จำกัดอยู่แค่นั้น อันนี้มันคือเป็นโจทย์ของเนะนะว่าเราจะทำยังไงต่อไปกับคุณไพลินดีเนาะ ซึ่งตัวเนะเองก็ประสบปัญหาเดียวกับคุณไพลินคือว่าไม่สามารถจะกินอย่างอื่นได้ มันจึงมีผลให้ระบบอัตโนมัติ ระบบกระเพาะ ระบบการขับพิษ การดูดซึมเนี่ยทำงานไม่ปกติแล้วค่ะ ซึ่งเนะโชคดีมากเลยนะ คำถามเนี่ยมันทำให้เนะได้เจอสารสกัดอย่างที่บอกก็คือสารสกัดที่ไปกระตุ้นเหมือนกับการย้อนคืนสู่ธรรมชาติของร่างกายอะเปรียบดั่งการคืนสู่ธรรมชาติของร่างกายเลยค่ะ ความหมายของคำว่าคืนสู่ธรรมชาติก็คือทำให้ระบบของของธรรมชาติของร่างกายระบบอัตโนมัตินะกลับมาทำงานแบบเป็นปกติคำว่าแบบเป็นปกติก็คือเมื่อกินอะไรเข้าไปเนี่ยร่างกายจะมีระบบจัดการพิษเป็นปกติ เมื่อกินอะไรเข้าไปร่างกายจะมีระบบดูดซึมสารอาหารได้เข้าสู่เซลล์มากขึ้นซึ่งพอหลังจากที่คุณไพลินและเนะนะได้ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์อย่างที่บอกการกระตุ้น โปรตีน เนิร์ฟ วัน และ เนิร์ฟ ทู เนี่ยนะคะ ก็ส่งผลให้ปัจจุบันเนี้ยคุณไพลินอ่ะสามารถหยุดยาได้ทุกยาเลยนะ ยาหัวใจ ยาความดัน ยานอนหลับ ยากดฮอร์โมน ยาไวรัสตับอักเสบ แล้วตอนเนี้ย นอกนอกจากหยุดได้แล้วปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือว่าตอนนี้คุณไพลินกับเนนะเหมือนกันเลย คือเราสามารถที่จะกินอาหารได้ทั้งหมดแล้วนะคะ สมมุติว่าจะกินอะไรก็กินได้หมดแล้วอะแต่เนจะบอกแบบนี้แต่ว่าคนที่เคยเขาเรียกว่าเคยผิดพลาดมาแล้วอะย่อมที่จะไม่ไปทำตัวให้พลาดเหมือนเดิมเนาะสมมุติเราเคยเจอปัญหา เรารู้แล้วว่าอะไรคือโทษอะไรคือประโยชน์ ถามว่าวันนี้เนสามารถกิน เค เอฟ ซี พิซซ่าเนกินได้เลยนะ ไม่แพ้และไม่มีปัญหาแล้ว แต่ผู้ที่มีปัญญาเนี่ยจะกลับไปกินเหมือนเดิมไหมคะ เพราะว่าเราเรียนรู้มาแล้วนี่ว่าอันนี้คืออาหารที่ไม่ใช่ประโยชน์สำหรับร่างกายเนาะ เพียงแต่ว่าวันนี้เราสามารถกินของที่ได้มากขึ้นตรงที่ว่าเมื่อก่อนนั้นเนี่ยเราไม่สามารถที่จะกินอะไรที่นอกเหนือจากสิ่งที่เป็นพืชเป็นผักแบบนี้ได้เลยค่ะวันนี้คุณอาทำกับข้าวอะไรเนี่ยสามารถกินได้ปกติแล้ว คุณไพลินก็เช่นเดียวกันคุณไพลินสามารถที่จะกินอาหารที่คนในครอบครัวทำให้ได้แล้วเพราะอะไรเพราะร่างกายมีระบบคืนกลับสู่สมดุลธรรมชาติอะค่ะหมายความว่า มีระบบจัดการพิษ ได้เองและมีระบบดูดซึมสารอาหารได้แล้วอันนี้มันคือนวัตกรรมใหม่ที่ยังไม่เคยมี ไม่เคยมีสารอาหารชนิดใดในโลกใบนี้ทำได้มาก่อนนะคะเพื่อนๆเนถือว่าทุกคนโชคดีนะที่เข้ามาได้เจอกันนะคะ ก็ถ้าเกิดใครสนใจผลิตภัณฑ์ก็ติดต่อ inbox เข้ามาหรือว่าสอบถามเข้ามาได้นะคะเดี๋ยวนี้ขออนุญาตทานอาหารสำหรับจุลินทรีย์อย่างนี้ก่อนแล้วนี้ก็จะเคี้ยวไปเรื่อยๆจากนั้นนี้ก็จะเติมโปรไบโอสำหรับใครที่ซื้อโปรไบโอไปนะ จะแนะนำว่าไม่ต้องกินหนักหน่วงนะคะเอาวันแค่หนึ่งแคปซูลหรือกินวันเว้นวันได้เพราะว่าโปรไบโอหนึ่งแคปซูลเนี่ยมีจุลินทรีย์ หกพัน ล้านตัวสามารถจะกินอาทิตย์หนึ่งสองแคปซูลได้เพื่อให้เขาเพื่อให้โปรไบโอเนี่ยเขาไปทำงานส่วนเราก็มีหน้าที่กินพืชกินผัก คนที่กินพืชผักมาเนิ่นนานแล้วยังแพ้อยู่แล้วยังแบบมีปัญหาลำไส้ท้องอืดเนี่ยแล้วไม่ขับถ่ายด้วยนะเกิดจากโปรไบโอน้อยเกินไปนะคะ ซึ่งการใช้วิธีกินเนี่ย ข้อดีก็คือว่า เวลากินเนี่ยจะได้ปริมาณที่จุลินทรีย์ที่เพียงพอนะคะแล้วเราไม่ห้าสิบบาทหนึ่งแคปซูลเนี่ยเราไม่ต้องกินทุกวัน เราอาจจะกินวันเว้นสองวันวันเว้นวันได้ เพื่อแต่ว่าเราต้องเน้นกินพรีไบโอติกให้กับเขา ก็สำหรับในคลิปนี้เดี๋ยวขออนุญาตกินแบบ เย็นๆสบายๆเคี้ยวๆช้าๆไปก่อนนะคะบ๊ายบาย